ขั้นตอนได้อยู่ไหมคะ
จำได้
จำขั้นตอนวิธีปลูกได้อยู่ใช่ไหม
จำได้
เก่งมากเอาละค่ะและนี่ก็เป็นต้นอ่อนทานตะวันที่เราปลูกขึ้นใหม่ครั้งที่เท่าไหร่คะ เราปลูกต้นอ่อนทานตะวันจะต้องปลูกทั้งหมดกี่วันคะถึงจะตัดได้
7
เก่งมากเพราะฉะนั้นคุณครูเนทจะวงกลมวันที่7เพราะวันนี้ไปนี่คืออะไร
น้ำตาล
น้ำตาลอยู่ในหมู่ที่
สอง
คืออะไรคะ
ถ้วย
ถ้วยตวงเก่งมาก
ช้อนชา
ช้อนชาเก่งมากค่ะอันนี้สำคัญมากถ้าขาด2อย่างนี้ไปเราไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะใส่ในปริมาณ อะไรในเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ล้างมือก่อนถูกต้องไหมคะ
โอ้
ปรบมือให้คิวหน่อย ไข่ใบที่1ผ่านไปแล้วต่อไปไข่ใบทะลุ ปรบมือให้ชานนท์หน่อย อีกนิดนึงลูกเด็กแล้วก็ได้เห็นถ้าผมเห็นโอ เค
ใช้ช้อน
ใช้ช้อน
ใช้ช้อนใหญ่
เก่งมากดูนะคะใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ถูกต้องไหมคะ มันเกิดรูมันตันใช่ไหมลูกแล้วมันทำให้ทำไมคะไม่ออกเขย่าแล้วก็ กลับเข้าไปใหม่ใช่ไหม แล้วมันก็จะออกมา เร็วกว่าเดิมนี่คือเทคนิคนะลูก ช้อนที่เท่าไหร่คะ1ต่อไปกี่ช้อนคะ
2
2ช้อน นมข้นหวานเท่าไหร่
2
ช้อน
ไปครับ
เก่งมากค่ะพอลมจะเข้าไปแล้วมันจะช่วยทำให้
ออกมาง่าย
แล้วก็เยอะกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงหรือยังคะเทลงไปเลย สังเกตนะคะช้อนที่เท่าไหร่ละ
1อยู่ครับ
ถึงไหมเต็มไหม มันหนักจับแน่นๆนะคะ เป็นขวดอยู่
4 5 6
เวลาปั่นเราต้องนับเท่าไหร่นะคะ
3
จำได้อยู่ไหมนับ1ถึง
10
กี่ครั้ง
3 6 7 8 9 10
เซ็ตตัวหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ลองดูสิเขาขอบกลุ่มหรือยังมันยังมีเศษสตรอเบอรี่อยู่ไหมคะ คนต่อไปสุดท้ายเลยคืออะไรคะ ที่คีบเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาคีบกินครับ
เอาไว้คีบ เอาล่ะวันนี้วัตถุดิบเครื่องเคียงที่นำมาทานคู่กับสลัดในวันนี้ทุกคนสังเกตว่ามีอะไรบ้างคะ
สตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่
มี ต่อไปอะไรอีกคะ
มัน
ข้าวโพดอยู่ในหมู่ที่
สาม
ข้าวโพดอยู่อะไร อยู่ในหมู่ที่
สองมันครับ
ข้าวโพดเป็นคาร์โบไฮเดรตนะ
แล้วหนูกินไหมลูกต้นอ่อนที่หนูปลูกนี่หนูกินไหม
ทานไหมคะ
กินไหมคะ
ไม่พอประมาณค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเด็กๆจะออกมาสลัดลูกนะ
พอแล้ว
ในระหว่างที่เด็กๆกำลังโอ้
ก็ไหนเรากินมัน
เก่ง
เก่ง
เก่งค่ะเก่งมาก
ใส่หน้าอะไรดู ใช้ช้อนกับส้อมทานนะลูก เราต้องรู้จักวิธีการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ ที่คีบเราจะเอาไว้คีบอย่างเดียวเด็กๆคะ เด็กๆฟังคุณครูเนทนะคะในระหว่างที่เด็กๆกำลังรับประทานอาหารอยู่แล้วบอกว่าช่องนี้เขาบอกว่าให้วาดปริมาณเด็กๆใส่ไข่4ฟองเด็กๆก็ต้องวาดไข่กี่ฟองตรงนี้คะ
สี่
4ฟองเก่งมากต่อไปขั้นตอนที่2เด็กๆใส่อะไรคะ
นี่ใส่เท่าไหร่
ใส่แล้วน้ำตาลค่ะน้ำตาลเท่าไหร่
ตาล
2อันนี้เท่าไหร่
ตาลสองช้อนเหรอ
ถึงโมง
ถ้าตาไม่ได้ใส่ชูบ้าน
เอานะ
เพื่อใส่ไปแล้วขั้นตอนที่หนึ่งใส่ไข่
ดังๆนิดนึงค่ะ ขั้นตอนที่1ใส่อะไรนะคะ ดังๆลูก
ไข่สี่
ฟังเพื่อนไปเลยนะคะ
ขั้นตอนที่สาม ใส่พริกไทยหนึ่งช้อนขั้นตอนที่สี่ ใส่
ใส่อะไรคะ
น้ำตาล
เก่งมาก
สอง
ปั่นน้ำสลัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในกิจกรรมนี้ในหน่วยนี้มีชื่อว่าอาหารดีมีประโยชน์
โย ชน์
เด็กๆได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนของการทำไมคะ
ปู
ปลูกต้นอ่อนทานตะวันขอทบทวนอีกหนึ่งชั้นที่ 2 ใส่อะไรคะ
ชั้นที่สองใส่เมล็ด
ชั้นที่3ใส่อะไรคะ
สี่
และชั้นสุดท้ายใส่อะไรคะ
ห้า
ใส่น้ำตัดแล้วเราก็เอาไปคิดกันใช่ไหมคะว่าเราจะทำอะไรดีผลสุดท้ายเราก็นำมาทำเป็น สลัด โอเคหลังจากนั้นก็เราก็คิดค้นหาคำตอบใน ไหนคะใน YouTube เก่งมากโดยการหาวิธีการทำน้ำสลัดว่าทำยังไงขั้นตอนที่1ใส่อะไรคะ
ไข่
ไข่4ฟองขั้นตอนที่2ใส่เกลือกี่ช้อน1ช้อนใส่พริกไทยกี่ช้อน1ช้อนใส่น้ำตาลกี่ถ้วยตวงข้นกี่ถ้วยตวง
สอง
ใส่น้ำส้มสายชูกี่ถ้วยตวง
สอง
ใส่น้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวกี่ถ้วยตวง
สอง
และใส่สตรอเบอรี่กี่ลูกคะ
หก
ทำการปั่นกี่ครั้ง
สี่
ทำการปั่นกี่ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งละกี่วินาที นับ1 ถึง 10ไง ครั้งละ 10 วินาทีแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เด็กตั้งใจดีมาก เอาละใกล้จะถึงเวลารับประทาน
ในฐานะที่เป็นคนรับผิดชอบโครงการเนาะก็วันนี้เดี๋ยวจะของหนูเป็นปฐมวัยก็เลยขอสอนน้องมัทุรสเนี่ยมาเข้าร่วมเป็นผู้นิเทศหลักแล้วน้องมัทุรสจะเป็นคนเขียนการนิเทศเนาะพูดถึงการจัดการเรียนการสอนของน้องในเรื่องของปฐมวัยเนาะแล้วก็ท่านผอเก็บตกในเรื่องของจุดประสงค์หรืออะไรที่ท่านผอสังเกตได้แล้วพี่จะปิดท้ายค่ะอันนี้
อ่า
ก็
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเวลาเราไปตอบตัวจุดประสงค์อ่ะมันก็จะไปสอบเพราะว่าน้องเนทจะใช้ตัวเนี้ยไปตอบในส่วนของ PA ด้วย ถามว่ารูปแบบของแผนอ่ะมันครบตามองค์ประกอบไหมมันครบ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะพี่